สวัสดีเจ้า หันเปิ้นบอกว่าไฟหน้ารถเหลืองให้ลองใจซอฟเฟลคัดนะไฟหน้ารถพอว่ามันจะหายเหลืองแต่ก่อนมันต้องไปเสียตังค์สี่ร้อยห้าร้อยมาลองพอตัวกันเลยเจ้าว่ามันจะคัดได้แต่ก่อนลองพอกันนะ อันนี้หันเลยนะเจ้าว่าไฟที่มันกำลังเหลืองๆอยู่นี่นะเราลองมาพอกันว่ามันจะ ใส่เต้เลย ใส่เต้เลยอะ ต้องใส่นักๆเลยขวดแค่เจ็ดสิบห้าบาทบาทซื้อที่เซเว่นลองคัดคัดถูกๆพอก่อนนะว่ามันจะ ใส่เตะ ตอนแรกบัดเชื่อหันเปิ้นโพสลงใน TikTok ก็เลยลองมาเปิดพอแล้วก็ภายทีนี้ก็เลยลองเอามาขัดพอเนาะ เยี่ยมใช้ได้เลยทุกคนลองไปลองพอนะเจ้าว่าถ้าซื้อซอฟเฟลมาขวดหนึ่งซื้อจากเซเว่นแค่ประมาณเจ็ดสิบห้าบาทแล้วลองมาขัดไฟหน้ารถที่เหลืองๆเพราะว่ารถแต่นะไฟเหลืองขนาดเลยพอทีนี้มาลองมาขัดมันใส่ได้เลยบ่ได้โม้ ไปลองพอนะเจ้า